ครับ
เออ
งบ หมื่นสองพันเก้าร้อยนะครับ
ปั๊มยากดอะไรครับใครเคยเล่นแล้วครับ
วันนี้มาลอง test หมื่นสองพันเก้าร้อยกันดูนะครับทุกคนนะครับ
คนไหนเคยเล่นปั๊มยากดอะไรครับ
เลขสามอ่ะเออ
เออเลข
โอเ
เลขสี่
สี่
ค
อ๋อรู้แล้วละ
stream ได้ไหมเฉย
stream เกมดูก่อน stream เกมอะไร stream Free Fire เหรอ stream Free Fire น่าจะพอได้นะ ก็ตามงบอ่ะ จะบอกว่าแบบ เออ
โอ้ย เอ้ยกูโดนว่ะ
stream Free Fire ได้ไหม
เฮ้ยโอ้โหพี่เกือบที่หนึ่งปะ
Valorant เฮ้ย ไออาร์มสูงว่ะไออาร์มสูงยิงพี่เลย ไออาร์มสูงคนเนี่ยพี่ว่ากันเจอคนแปลว่าเราเล่นบ่อยเลย
เออ
เจอไม่ใช่เจอบ่อยแล้วนะ
ไม่เจอแล้ว
เออ โอเคครับประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ Free Fire นะครับผมต่อไปเดี๋ยวไปลอง Valorant Valorant ออกเลย
อ๋อ ไม่ออส
นั่นแหละ โอเคครับ
Valorant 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 อืมก็เล่นวอลเลยนะ ลองมาลองลองดู
เออ
เดี๋ยว FiveM รอทีหลังนะครับ เดี๋ยวลองลองเกมที่มันเล่นได้ชัวร์ๆก่อนนะครับ FiveM ก็เล่นได้นะครับ แต่มันอยู่มันต้องเข้าใจว่าเฟรมมันจะต่ำหน่อยนะครับ เพราะว่าเกมมันค่อนข้างจะ สูงหน่อยนะ ผมก็พูดในความเป็นจริง ถ้า FiveM ก็ควรจะเป็นงบ หมื่นห้าพัน สองหมื่น ขึ้นไปนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นการ์ดจอ onboard นะครับสำหรับคนที่งบไม่ได้สูงมากแล้วแบบโอเคยอมรับได้นะ ประมาณนั้น เดี๋ยวลองดู Valorant ก่อนนะครับผม ตามเกมไปนะครับ Valorant เฟรมเป็นร้อยนะครับผม เล่น เดี๋ยวไปโชว์ Deathmatch นะครับ
เฮ้ยแมตช์ที่แบบมันว่ะ
เออ
เออ เกิดใส่แล้วนัวนัว
เดี๋ยวลอง Deathmatch Deathmatch Valorant นะครับว่ามัน จะเล่นได้ยังไงนะครับ เดี๋ยวลองดู frame rate กันนะครับสำหรับ Valorant
ดูฝีมือพี่เขาหน่อย
ยิงแต่หัวส่วนมากกับตัวไม่ค่อยยิงเท่าไหร่ยิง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 
<laughs>
พี่ขิงแท้
เล่น gtav ประมาณงบเท่าไหร่ครับ อันนี้ก็เล่นได้นะ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะ เดี๋ยวผมจะทำ FiveM ให้ดูนะครับ แต่อาจจะเป็นตอนท้ายคลิปนะครับ เดี๋ยวผมขอเล่นเกมที่มันไวๆก่อนนะครับ
โอเคเลยแล้วกัน
โอเค เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับผม ใครดูก็รอติดตามดูได้ครับ โอ้ตายพี่ จบแล้ว
เฮ้ยตาแรกไอ้เย็นนี่
เออใจเย็นดิเออ
เอ้ย โอ้ย
เฮ้ย หายเลยพี่
เอ้ยบอกให้ยิงแต่หัวเห็นไหมล่ะ
เฮ้ย เอาดิ เฮ้ยเกมนี้ที่เราเคยบ้ากันพักนี่หว่า
จำได้ไหม
จำได้
Valorant Valorant เว้ยกูจะมีปืนมังกรเหรอ
เออ
พี่เล่น เอ็ม โฟร์ มันก็ได้มั้งหรือพี่สาย เอ เควะ
เฮ้ย
เชี่ยตายเลยอันไหนเอ็
โอ้พี่กระเด็นเลยว่ะ
เฮ้ยมันไม่เหมือนเคาน์เตอร์
มโฟวะ
อันบนอันบนอันบนเออ
มันตายง่ายยังวะพี่
อันนี้เหรอ
เฮ้ยฮาบุกิอ่ะ
เอ้ย มันโหดอ่ะ
ไม่ค่อยชินยังไม่ค่อยชินพี่
โห เอ เค สู้ เอ เค ไม่น่าวะ
ดูนะครับวันนี้เป็น Valorant นะครับสำหรับงบ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะครับ
เฮ้ย
มันสำหรับคนที่แบบเฮ้ยบางคนมีจออยู่แล้วนะครับมันไม่จำเป็นว่าเฮ้ยแบบ
อุ้ย
งบ หมื่นสองพันเก้าร้อย จะต้องรวมจอป่ะอะไรอย่างงี้มันก็คือมันบางทีงบต่ำไปผมก็ทำไม่ไหวเหมือนกันนะ
อ๋อเมื่อกี้ ตะกี้ test ตะกี้ test พี่
เมื่อกี้ test เหรอ
ก็คือทำให้ดูคร่าวๆนะครับ
จัดไปพี่
บางคนแบบว่ามีงบมีคนถามไงคือผมก็ต้องแบบตอบโจทย์ลูกค้าทุกๆท่านนะครับบางคนงบ สองหมื่น ผมเคยทำไปในเพจไปแล้วนะ
อุ้ยเฮียไรเฟิลเหรอ
ถ้าใครติดตามเพจผมอยู่ก็จะเข้าใจนะครับ
โอเคดีกว่าสะใจกว่า
การ แชร์ลงกลุ่ม ที ซี หน่อยดิ
เดินอยู่แถวนี้ละ
เอาแล้วพี่ การ์ดจอแพงไหมครับช่วงนี้ก็แพงครับเป็นเรื่องปกติครับเราจะแพงไปอีกถึงปีหน้านะไม่ใช่ว่าปีนี้ เจอนัดพี่ พี่กดรัวไหมพี่ยิงเทนัดมันก็เข้าแล้ว
นี่ไงล่ะ
แชร์กลุ่มไหน ประมาณนี้นะครับผม
เฮ้ยไม่ตายไม่ตายได้ไงวะหัวไม่ตายได้ไงวะ
เข้าหัวเข้าหัว นี่คือเครื่องงบ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย นะครับ
เฮ้ย Valorant ลื่นเลยว่ะ
test ให้ดูจริงๆนะว่ามันลื่นจริงครับ Valorant คือลื่นไหม
ลื่นจริง ลื่นลื่นลื่น
นี่ครับขนาดแบบคน test ว่าลื่นนะครับ
อันนี้ลื่นจริง
มองไม่เห็นเลย
จุดมองยากมากเลย
คร่าวๆนะครับผม เดี๋ยวต่อไป เกมอะไรเดียวกัน Free Fire ไปแล้วอ่ะ FiveM เลยเหรอ FiveM แล้วค่อยฟีฟ่าเนาะ เฮ้ย PUBG ก่อนดีกว่ามั้งเนาะ PUBG อ่ะ PUBG น่าจะเล่นภาพต่ำนะครับ PUBG เดี๋ยวต่อไปผมให้ PUBG ก่อนนะครับ
ไม่ใช่ขนมนะเฮ้ย
เฮ้ยทำไมเน็ตกูไม่มาเลยวะ
ไม่ใช่ขนมนะเฮ้ย
<laughs>
ผมก็มีปืนนะเฮ้ย
ได้ไหมพี่
ลื่นอ่ะลื่นเลย
อันนี้สำหรับ Valorant นะครับถ้าใครเล่น Valorant ก็จะเข้าใจนะครับว่ามัน
เฮ้ยทำไมกูไม่เห็นไอ้นั่น
เล่นได้ไม่ลื่นนะครับ
เลยวะ
Deathmatch เนี่ยมันเกิดได้ตลอด
สเปค Ryzen สาม สามพันสองร้อย จี นะครับ แล้วก็แรม สิบหก กิกนะครับ หน้าตาแบบนี้นะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้นะ นี่นะครับผมสำหรับสเปคนะครับ อันนี้คือราคา หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะครับ ตามรูปนะครับ เคสเลือกได้นะครับ แต่คือสเปคจะเป็นเป็น Ryzen สาม สามพันสองร้อย จี ครับ แล้วก็แรม สิบหก กิกนะครับ บัตร สามพันสองร้อย นะ แล้วก็ Mainboard เอ สามสองศูนย์ ครับผม เอส เอส ดี สองร้อยสี่สิบ กิกครับ power หกร้อย วัตต์นะครับผม เคส อาร์ จี บี เลือกได้ครับผม
มีคนหลังอีก
เข้าหัวว่ะ
งบเท่างบเท่าไหร่ถุยงบเท่าไหร่ตัวเนี้ย
หมื่นสองเก้าร้อยเฮ้ยเอ่อรวมจอเท่าไหร่นะครับ รวมจอจอ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า นิ้วราคา สามพันห้าร้อย นะครับผม ก็จะเบ็ดเสร็จประมาณ หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อย นะ เฮ้ย ไม่ใช่ดิ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย พูดผิด ครับผมประมาณนี้ ใช่ครับ ผมว่าใส่การ์ดจอเพิ่ม ใช่ครับ อันนี้มันเป็นการ์ดจอ onboard ที่รองรับการเล่นเกมทั่วไปนะครับ สำหรับ
Ten kills remaining.
คนที่แบบว่าดู YouTube ดูหนังฟังเพลงเล่นเกมทั่วไปนะครับ ในงบ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะ ถ้าเราเอาไปใส่เพิ่มยังไงมันก็เล่นเกมดีอยู่แล้ว เพราะว่าเป็นสี่ core สี่ thread นะ แรงเลยครับตัวนี้ การันตีนะ คือถ้าใครดูอยู่จะรู้เลยว่าเล่นเกมลื่นจริงๆนะครับ Ryzen สาม สามพันสองร้อย จี นะครับตัวนี้ ผมก็ต้องเอามาขายในงบต่ำบ้างนะครับ บางทีแบบเดี๋ยวจะลูกค้าจะหาว่าเฮ้ยขายแต่งบ สองหมื่น กว่าอะไรอย่างนี้ ไม่ใช่นะ
Five kills remaining.
คร่าวๆนะครับผมการีปลั๊กไฟวะแบตก่อนปลั๊กไฟไม่
Dominating.
สักครู่นะครับผม
One kill remaining.
โอ้
ลองดูก่อนนะครับ
ไปเกมอะไรต่อนะ PUBG เหรอ
ลอง เออลอง PUBG ก่อนก็ได้ หรือจะลอง FiveM อ่ะ แล้วแต่พี่อ่ะ
FiveM ก่อนก็ได้ไปกันมาลอง test FiveM ให้พี่หน่อยดิ
ได้พี่
ต้องให้มือโปรอ่ะช่วยให้มือโปรเขาลงหน่อย
ลองสะดุดนะ
อืมมือโปรให้มือโปรเขาลอง
โอ้โห
มือโปร FiveM ครับผมมือวางอันดับหนึ่ง
มือโปร FiveM กลับมาแล้วนะครับวันนี้
ไม่เคยเล่น
เอาหันมาทางเมื่อกี้ถูกแล้วนาย
อันนี้ใส่มาสั่งมาเหมือนกันหมดเลยใช่ปะ
เออ
ขอสีพิเศษเหรอ
นี่นะ คู่นะครับผม
ให้เดี๋ยวเข้าดูเครื่องก่อน เครื่องหมื่นสองเก้าร้อยก็เนี่ยแหละครับ ไม่มีการ์ดจอเป็น onboard ก็ถ้า
ไอ้หมูโยปิดยังวะ
เดี๋ยวนะ อยากกินหมูเหรอ
เออถามไม่เฉย
ยังเหรอ
นะ
ยังเหรอ
เฮ้ยพี่บอลเอาสายนั้นมาให้หน่อยดิ
เอามา
เออน่ะ สีขาว
ลุยครับ
เออ เฮ้ยใครมีที่ชาร์จแบบเป็นหัว ยู เอส บี ยังวะ
นู่นไง
ไอ้หัวยูเอ
อยู่ตรงนั้นอ่ะสีดำๆป่ะ สายที่มันเป็นหลายพ่วงอ่ะ
อันนี้เหรอ ได้ปะวะ
ใช่พี่
ได้ปะวะ
แต่มันไม่มีหัวเสียบ ยู เอส บี ป่ะ
นี่ไง
ไอเด็กก็หลงคลันมาขอผลบุญ
เฮ้ยยังไม่ฟังก่อนละ
อันนึงเลยเพลงมันดังไป
เอ้ย
จากให้ลองดูฝีมือพวกแม่งก็ดีแต่ปากหีไม่สมดุลมึงก็ลองมาดูว่า
เดี๋ยวเสียบให้ข้างบนให้หน่อย
มึงฟังมังวะ
แก๊งกูแม่งเท่มาก
นะ
ข้างหลังก็ได้พี่
มึงจะเท่เหมือนกูกูบอกเลยว่าเท่ยากและแก๊งแอมเบลเลอร์กับกูก็อยู่กันเหมือนญาติไอ้เหี้ยกูนิวเจนแต่ว่ามาแบบเกินคาดไอ้เหี้ยแอมเบลเลอร์มึงจับตาดูไว้
เออข้างหลังก็ได้ สักครู่นะครับพอดีมีปัญหานิดหน่อยครับไฟแบตหมด
เอ พี เอสวิ่งอยู่หกสิบพอๆกับเออเออ
โอเค ต่อยโชว์หน่อยครับเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมันสายเดี๋ยวนะพอดีผม
กดเดินตัวไหนวะพี่
นิดนึงนะ
เออ
อือหืออือหืออือหือ
เออ เออ เออ
ไม่ไม่เหรอ
ไอ้พี่จ้วงมันพี่ มาเมื่อกี้ใครไหนต่อยกู สัตว์ มา เฮียเลย
เฮ้ยเปิด overlay ดิหกสิบเฟรมป่ะ เออ overlay หกสิบเฟรมนะครับสำหรับงบ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย นะครับผม นี่นะครับ เพิ่ม สองพันห้าร้อย นะครับสำหรับเปลี่ยนตู้ปลานะอันนี้ดูนะครับสำหรับคนที่เล่น
ตายได้สัตว์
Free Fire นะครับ
อุ้ย
เออ
โดนแทงกัน
รู้แล้ว
วิ่ง
วิ่งแล้ว เอ้าทำไมมันหมอบวะ หมอบไหมวะ
เอ๊ะแบตมันหมดว่ะ
จบเลย
คู่นะครับผม
เอาวิชาแบตโทรต่ออันไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้อง ขอภาพขยับแป๊บนึงครับพอดีว่ามันมีปัญหาทางเทคนิคนิดหน่อยนะครับ
จิ้มโอ้โหตาย
โอเค
เออ
อือหือ
จิ้มไปเลย
โอเค เอาได้แล้ว พอดีเกิดปัญหาทางเทคนิคนิดหน่อยครับแบตหมดนะครับผม โอ้ไม่จับไม่ไม่ชาร์จมานะครับ โอเค รอนะครับ ดูนะครับ FiveM นะครับใครที่รออยู่นะครับแล้วต่อไป PUBG ดูนะ
ไอ้กันมันยกมือกันนะ
เกลียนมันด้วย
นวลเลยไป
ไม่มีใครบอกได้หรอกคำถามนี้คำถามใครวะเมื่อไหร่การ์ดจอจะถูกอ่ะ อ๋อเมื่อไหร่การ์ดจอจะถูกนะครับ
ไม่มีหรอกครับ
คำถามนี้เป็นคำถามที่พูดยากมากๆนะครับเพราะว่ามันจะเมื่อไหร่จะถูกผมก็พูดไม่ได้เหมือนกันนะครับแต่มันจะเป็นอย่างนี้ไปอีกประมาณ
เออ วงแตก
ปีถึงหนึ่งสองปีนะครับแล้วแต่นะครับ
เออเฮียโดนลุม โอ้โหโดนลุม
มันไม่เปิด
การ์ดจอตัวนี้มันไม่มีมันไม่มีการ์ดจอนะครับมันเป็นการ์ดจอ onboard Vega นะครับของทาง เอ เอ็ม ดี นะครับตัวนี้เป็น Ryzen สาม สามพันสองร้อย จี นะครับเล่น FiveM ได้ในงบ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะครับ ดูนะครับดูนะครับว่าสังเกตดูนะครับว่าลื่นหรือเปล่า ใครที่หางบหมื่นอันนี้นะครับก็เล่นได้นะ
ตามหัว
FiveM ก็เล่นได้ดูได้เลยครับเซิร์ฟต่อยนะ
จามหัว
จะหัว
อือหือ
เอามึงโดนแทงเฮ้ย
โอ้ยมีมีดเร็วกว่า
ตายเลย อืม
เออมึงเอามีดมันไล่แทงเขาวะ
ไม่เอาแม่งโดนลุม
เดี๋ยวออกไปเซิร์ฟเก้าเก้าให้หน่อยดิเห็นเอ่อเขาทำเซิร์ฟเก้าเก้ากัน ไม่รู้เป็นไงนะ ใครที่ดู FiveM นะครับก็ลองดูได้ครับนี่คือเราลอง test FiveM ให้ดูแล้วนะครับว่าเล่นได้นะครับ
เออ
อันนี้ผมก็ตอบยากอีกเช่นเคยนะครับมันต้องอยู่ที่ว่าใครสะดวกแบบไหนนะครับ เจ ไอ บี กับ Power Buy มันก็โอเคนะครับมันก็อยู่ที่เราสนใจนะครับแต่คือเขาอาจจะไม่มีงบที่จัดมาสเปคเหมือนผมก็ได้ครับมันต้องอยู่ที่เราเลือกนะ ต่อมาเดี๋ยวมาลอง FiveM เหมือนเดิมนะ
PUBG ได้ไหมครับพี่เนี่ยตัวนี้
ก็พอได้นะ
เออ
ก็เล่นต้องเข้าใจ frame rate อะพี่พี่จะแบบว่า
เล่นในระดับได้ระดับหนึ่ง อ่า
เออ
ระดับหนึ่งอ่ะ
กดกลับไปก่อนมันค้างว่ะ
มือท้อง
มันต้องรอ
เดี๋ยวผมไปดูบุหรี่
เล่นได้นะ การันตีเลยเนี่ย
ปรับ low เกมไหนครับให้ปรับ low เกมไหน
ช่วงนี้กับ PUBG ก็ได้
เก้าเก้าเจ็ดร้อยคนนั่นแหละ เออ ไปลองเซิร์ฟเจ็ดแปดร้อยคนเลยนะครับว่ามันได้หรือเปล่า ไอภาพอ่ะคุณภาพภาพผมก็ต้องเข้าใจนะครับว่าเฮ้ยคือผมขายงบ หมื่นสองพันเก้าร้อย มันก็ต้องเอาแค่เล่นได้นะครับแบบคุณจะไปปรับไฮมันก็พูดพูดไม่ได้นะว่ามันจะทำได้นะ
พี่คุยด้วยว่าทำไมถึงมันหมื่นสองมันบอกว่าร้านอื่นเอ้ยทำไมมันเอ้าทำไมถึง
นี่ครับ หมื่นสองพันเก้าร้อย นะครับ เพราะว่ามันไม่มีสีมันเป็นการ์ดจอ onboard นะครับ แล้วทางร้านตอนนี้เราทำเป็นแรม
ต้องรับ
สิบหกกิกบัตร สามพันสองร้อย นะครับ เพื่อเอามาให้เราคนทั่วไปที่แบบว่างบจำกัดนะครับ
ตั้งแต่
อยากได้คอมพิวเตอร์เล่นตอนนี้นะ เอาไปลองเล่นกันได้นะครับสำหรับงบ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย นะครับ ไม่จำเป็นว่าเฮ้ยเราจะต้องประกอบ สามหมื่น แปดหมื่น นะ
เอาไหน
สเปคร้านผมก็มีหลายอย่างนะครับ กด cancel มันต้อง Discord หรือเปล่าเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
เล่นฟีฟ่าได้เปล่า ได้นะครับ เดี๋ยวฟีฟ่ารอดูเลยครับ ฟีฟ่ารอดูท้ายคลิปนะครับ ฟีฟ่าจะเป็นเดี๋ยวเป็นเกมสุดท้ายนะครับ เดี๋ยว test ให้ดูนะ เอาแบบว่าพวกกระแสกระแสใน
ต้องโหลด
ร้านก่อนนะครับ จอพี่เท่าไหร่ครับ จอพี่เท่าไหร่ จอร้านผมเหรอ สามพันห้าร้อย ขึ้นไปนะ
นี่หมายถึงจอนี้ป่ะ
ถ้าจอนี้ก็ ก็แพงอยู่ <laughs> ผมไม่ใช่จอนี้หรอกมั้ง พอเปิดไฟแล้วมันแสงมันสะท้อนสีขาวอ่ะ อาจจะเป็น feel นี้ดีกว่านะ สักครู่นะครับผม
ต้องมีคำถามว่าร้านอื่นทำไมถึงขายคอมถูกกว่าของพี่แล้วเขามีการ์ดจอ ก็
ก็ตามนั้นนะ ผมไม่ได้ขายมือสองแบบนั้นนะครับ ผมขายมือหนึ่งนะครับ สิ่งที่ได้ไปมือหนึ่งก็คือเป็นประกันสามปีนะครับ
ไอตัวนี้แรมประกันตลอดชีวิตนะครับมี อาร์ จี บี แถมให้ด้วย
ใช่แรมประกันตลอดชีวิตมี อาร์ จี บี ด้วยนะ Euro Simulator นะครับ งบเท่าไหร่เอ่ย ผมว่าไป ผมว่าไปรับ สองหมื่น ขึ้นไป ผมว่าคุ้มเพิ่มนิดๆหน่อยๆได้ของดี ใช่ครับ ก็ ต้องอันนั้นก็คืองบ สองหมื่น ไง ก็คือถ้าแบบผมก็มีงบ สองหมื่น อยู่แล้วอ่ะ Apex ก็ได้อยู่แล้วนะครับ ถ้าเล่นได้ขนาดนี้นะ แต่ Apex ผมยังไม่โหลดเลยอะเดี๋ยวลอง pubg ให้เขาดูก่อนได้ไหม ถ้าเล่น pubg ได้ Apex คงไม่ต้องสืบนะ คร่าวๆนะครับ อันนี้ให้ดูตัวเครื่องนะครับ ว่ามัน ราคา หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย นะครับสำหรับตัวนี้นะ ใครชอบบอกได้นะครับ
อืม
โอเค เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับ ว่าเราเล่น FiveM เซิร์ฟ หกเจ็ดแปดร้อย คนได้ไหม
อืม ค้างไม่ค้างหรอกกำลังโหลดอยู่ กำลังโหลดอยู่
สักครู่นะครับผมโหลดอยู่นะ โหลดอยู่ Valorant เล่นไปแล้วนะพี่ Valorant นี่ร้อยยี่สิบเฟรมเลยนะ งบหมื่นเจ็ดห้าร้อย ไอ ห้า แรมสิบหกไหวไหมครับ งบมันไม่ไหวครับ ราคามันเกิน ประมาณนี้ครับ คร่าวๆนะครับผม โหลดนานหน่อยนะเซิร์ฟนี้ เจ็ดแปดร้อยคนนะครับเซิร์ฟนี้ FiveM นะครับผมตอนนี้
เฟรมก็จะ drop นิดนึง
เอฟ สองป่ะสอบ M M M นี่ เฮ้ยเลือกขาเลือกขา มึงไปไหนน่ะ เรือไปไหนน่ะ เออ M เอาเลือกรถดิ นั่นแหละ เอ่อ อันที่สองวะ ไม่ใช่ไม่ใช่กดกลับไป เออเก่ง เล็กป่ะ
มี teleport ปาร์ตี้
เล็กอ่ะ เออ แข่ง ไม่มีว่ะ รถซิ่งเหรอ อันนี้เล่นยังไงวะ
มี
<laughs> ราคาประมาณกี่บาทครับ สเปคตามนั้นไม่ซีเรียสเรื่องการ์ดจออ่ะ อันนี้หมื่นสองเก้าร้อยครับ ไปบอกใครเป็นใครยังเป็นนักศึกษายังเป็นนักเรียนอยู่นะครับ ไปบอกแม่บอกพ่อได้เลยครับ หมื่นสองเก้าร้อยนะครับ ตัวนี้เล่นได้ FiveM <laughs> ประมาณนี้ครับ เอ่อ ประมาณนี้ครับ คือว่าการ์ดจอมันก็รอใส่ได้ในอนาคตนะ คือเล่น FiveM ได้นะ อันนี้เซิร์ฟเจ็ดแปดร้อยคนนะครับ เดี๋ยวไปหาคนเยอะๆดิ
แป๊บนึง
ทำอะไรของมึงวะเนี่ย
map มันใหญ่มาก
ไฟ
ลองดู FiveM นะครับว่า อันนี้คือเล่นได้นะ คือมันมองยังไงมันก็รู้อะครับว่ามันวิ่งเล่นได้นะครับ
ไม่กระตุกเลยครับ
ดูนะครับดู feel
เฟรมก็จะ drop จากเซิร์ฟเมื่อกี้นิดนึง เพราะว่าคนมันเยอะครับ map มันใหญ่กว่า
ปรับ low ดิ มัน low อยู่แล้วแหละมั้ง setting กราฟิก อืม ลงมา เออ เออ นั่นแหละ กดคลิกเข้าไปสิ อืม อันวนอีก แป๊บนึงนะครับ น้องผมปรับไม่เป็น ตาย
มันปรับไม่ได้ ดูดิ มันเลื่อนไปเลื่อนมา
ไม่เรดาร์ อันนี้มัน normal อยู่แล้วนะ normal กับ very high นะครับ ผมว่ามันก็เล่นประมาณนี้นะ หมื่นสองนะหมื่นสองเก้าร้อยได้ไหมได้แค่เครื่องนะครับหมื่นสองเก้าร้อยนะครับ ราคา Ryzen สาม สามสอง G กับ ราคาเครื่องอย่างเดียวนะ ราคานี้นะ อยู่นี้นะ ราคาเครื่องนะครับ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยนะครับ เครื่องนี้เล่น FiveM นะ ดู FiveM ได้เลยนะครับ ดูไว้เลยว่ามันเล่นได้อย่างนี้นะ แต่ก็เราต้องอยู่ต้องบอกว่า เน็ตบ้านผมกับเน็ตบ้านลูกค้าอาจจะคนละแบบกันนะครับ
เฮ้ยไอ้กายมึงบั๊กเหรอ
ไม่บั๊กเลยอ่ะมันถ้ากด เอฟ สอง ปุ๊บมันก็จะหาย เหมือนวาร์ปลงไปอ่ะ
ไปหาที่คนเยอะๆ ยังไงเจอคนแล้ว
ไปคุยกับเขาดิ
ลองดูลองดู งัดหน้ามันนี้
อุ้ย
อื้อหือ
ตายแล้วมั้ง
จุกจุก
FiveM นะครับผมเซิร์ฟเจ็ดแปดร้อยคนนะครับเซิร์ฟนี้
ไปกันไม่ได้อะ ไปดีกว่า
อันนี้ครับคือ ยี่สิบสี่ นิ้วนะครับ แต่มันเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ เฮิร์ตซ์นะครับ แต่อันนี้ผมไม่ได้ปรับ หนึ่งร้อยแปดสิบ เฮิร์ตซ์นะครับ เพราะผมใช้สาย เอช ดี เอ็ม ไอ ธรรมดา เฟรมมันตัน หกสิบ นะครับ เพื่อให้เรารู้ทุกคนนะครับว่า
อันนี้ตกตกแน่ตกแน่
ไอ้คำว่า เจ็ดสิบห้า เฮิร์ตซ์มันปรับมาโอเคไหม จอที่ผมใช้อยู่มันดีกว่า เจ็ดสิบห้า เฮิร์ตซ์อยู่แล้วครับ ยังไงลองวัดได้เลยนะ เพราะว่าตัวนี้เป็นจอ หนึ่งร้อยแปดสิบ เฮิร์ตซ์นะ
ถือว่าลื่นแล้วนะ
ลื่นเลยแหละพี่
ก็ถ้าคำว่า ดูแล้วถ้าไปเล่นพวกก็ตามงบอะครับคุณสรวิทย์นะคือ ถ้าคุณงบสามหมื่นมันก็ไม่ต้องมาดูวันนี้ไงมันก็ดูงบสามหมื่นก็ได้ไงผมว่านะ มันมันพูดยากอะงบสองงบหมื่นสองเก้าร้อยมันมันมันได้เฟรมประมาณนี้แหละใช่ไหมล่ะ คือถ้าเราแบบ เออเรามีงบสองหมื่นอยู่แล้วอะมันก็เล่นได้สบายกว่านี้นะ นี่ผมพูดตรงนะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นลูกมีลูกค้าที่ในเพจผมถามนะครับบางทีเด็กแบบว่าเขาก็อาจจะยังไม่มีเงินพอที่แบบจะซื้อสองหมื่นบาทนะ ก็อาจจะดูหมื่นสองเก้าร้อยเป็นตัวอย่างนะครับว่าผมเล่นได้จริงๆนะ อันนี้เล่นแบบ Full เอช ดี ด้วยนะครับภาพ Full เอช ดี นะครับไม่ใช่ภาพแบบ เอช ดี ธรรมดานะ เอช ดี อะไรอย่างงี้ไม่ใช่นะไม่ใช่เจ็ดร้อยยี่สิบเฟรมนะเป็นหนึ่งพันแปดสิบพีนะครับ
ไอ้เชี่ยอะไร มันรู้ว่าจะขโมยจะขโมยรถ
สเปคตัวนี้เป็น Ryzen สาม สามพันสอง จี นะครับที่มันเล่นได้นะครับก็คือเล่นได้ทั่วไปนะครับ ใครที่มองอยู่นะ โอเค
โอ้ขึ้นรถขึ้นมาเลย
Let's go เพื่อน
มันสะท้อนเปล่าวะ
อ๋อมึงไม่ให้ผมขึ้นวะ
เออเออไป
มันไปแล้ว
ไปเรื่อยๆเหรอ ไอ้การนึกไปเรื่อยเหมือนกันนะเนี่ย
ไปไหนเนี่ยเล่นให้เขาดูเล่นได้ใช่ไหมเล่นเขาดูว่าเล่นได้จริงๆนะครับ อันนี้นะครับคนประกอบที่รองรับลูกค้าอยู่นะครับผมเทสให้ดูแล้วก็เล่นได้จริงครับ ใครๆก็อาจจะคุ้นหน้าคนคนนี้นะครับผม <laughs> โอเคครับผม
ไปดู pubg ดีกว่า
ใช่ครับในงบ หมื่นสองพันเก้าร้อย นะ งบ หมื่นสองพันเก้าร้อย นะครับดูครับมันไปแล้วครับ งบ หมื่นสองพันเก้าร้อย นะครับผมไปแล้ว
หลุดไปแล้วล่าสุดหลุดไปแล้วเนี่ย
อืมกระโดดต่อยด้วย
ตอนประกอบคอมคือถ้าเราเลือกเคสที่มันแถมพัดลมอยู่แล้วคือทางร้านก็เป็นพัดลมสามตัวเจ็ดตัวแล้วแต่อยู่แล้วนะ ว่าจะเล่นตัวไหนนะมันก็แล้วแต่ว่าเราจะได้เคสตัวไหนนะมันมีพัดลมอยู่แล้วอะ ไป pubg ป่ะ อันนี้สำหรับ FiveM นะครับประมาณนี้แล้วกันให้ดูนะครับว่าเล่นได้จริงครับเซิร์ฟแปดร้อยคนนะครับ อาจจะไม่ได้แบบว่าไปดูไปแบบคนเยอะมากนะเพราะว่าน่าจะนานไปมากกว่านี้นะ โอเคครับ
มาพี่เปลี่ยนทัวร์กัน
ไปกูเล่นแค่นั้นนะ
pubg นะครับผม
จี
เดี๋ยวมาลอง pubg นะครับพี่เล่นแบบตัวเห็นตัวนะ
ไปไหนบุรี อ่า
ทีพีพี
เข้าใจไหม
พี่สาวครับ
แบบเพลงที่มันแบบว่า
เข้ายัง
เขาเล่นเกมเฮ้ยเขาไม่ได้จะนอน
ก็เรื่อยๆไง
สามตัวนะครับคุณภูวิทย์นะครับสเปคอะไรครับเพิ่งมานะครับสเปคตัวนี้เป็นอ่า Ryzen สาม สามพันสอง จี นะครับผมแรมสิบหกกิกบัตรสามพันสองร้อยนะครับ เอ สามสองศูนย์ นะครับผมประมาณนี้นะ เอส เอส ดี สองร้อยสี่สิบกิกนะครับ power หกร้อยวัตต์ งบ หมื่นสองพันเก้าร้อย นะครับตัวนี้ โอเค ใครที่งบ สองหมื่น กว่าทักหาเพจผมเลยครับ สองหมื่น กว่า สี่หมื่น ผมมีหมดนะ เดี๋ยวให้ดูนะครับเผื่อมีใครสนใจตัวเลือกนะครับที่ถามมานะครับก็มีนะครับ ใครบอกว่าเฮ้ยพี่ผมงบมากกว่า สองหมื่น ว่ะอยากได้งบ อาร์ ที เอ็กซ์ นะครับสองศูนย์หกศูนย์ไปเลยครับงบ สี่หมื่น นะครับงบ สี่หมื่น ก็มีนะ งบ สี่หมื่น ก็มีครับหรือจะจัด หกพันหกร้อย เอ็กซ์ ที ก็ได้ครับ สำหรับงบ สี่หมื่น งบ สามหมื่น มีหมดนะ ห้าสิบ ที ไอ เราก็มีพร้อมประกอบให้ลูกค้านะครับ หรือว่าจะเป็นหกหกเอ่อหนึ่งหกศูนย์ Super นะครับ ใครต้องการประกอบเฮ้ยพี่ผมแม่งงบ สองหมื่นห้าพัน สามหมื่นห้าพัน ว่ะเอ้ย สามหมื่นห้าพัน นะไม่ใช่ สองหมื่นห้าพัน พูดผิด สองหมื่นห้าพัน มันราคาการ์ดจอละ สามหมื่นห้าพัน สี่หมื่น นะครับจัดหกหกศูนย์ Super ไปเลยครับหรือว่าจะเป็นหนึ่งหกห้าศูนย์เราก็มีนะครับอันนี้คือต้องเข้าใจนะว่าผมก็มีขายนะแต่ผมจะ ให้ลูกค้าได้ดูว่า หมื่นสองพันเก้าร้อย มันมันมันเล่นได้นะครับโอเคประมาณนี้ เออ
กระตุก
พี่ปรับต่ำสุดเลย
สุดละ
ก็ถ้ามันเล่นไม่ได้ก็เห็นตามภาพเลยนะครับ ก็ดู pubg นะครับ อันนี้มันเป็น pubg Steam นะครับ ต้องเข้าใจว่าภาพมันหนักนะ คือถ้ามันเล่นได้ก็ถือว่าโคตรโชคโคตรฟุกเลยแล้วกันนะครับ <laughs> แต่ก็เราก็ เรียวๆนะครับ เล่นได้ไม่ได้เราก็ให้ลูกค้าดูไปเลยครับ ตั้งแต่เราซื้อนะครับ Ryzen ห้า สองพันหก มีไหมครับ ผมว่าถ้าเล่น สองพันหก ตอนนี้เล่น สามพันหก ดีกว่านะ สองพันหก มันเก่าไปแล้วอ่ะ ประมาณนี้ ลองปรับ render ลง มันอยู่ที่ ยี่สิบ เฟรม อ่า
ฮัลโหลฮัลโหล
เอาคำว่า
ต่ำเหรอ
อัตราแสดงผลนะร้อยยี่สิบ
ฟ้า
เลยอะสูงไป
อันนี้เหรอเอาเท่าไหร่
เออ เอาสักร้อยเดียวพอ อืม โอเค เล่นภาพที่ต่ำมากนะครับ
ความคมชัด ปิดถูกแล้ว
คร่าวๆนะครับ อันนี้มันเป็น Full เอช
เดี๋ยว
ดี นะครับ คิดถึงโต๊ะกลมๆหมุนๆอ๋อ อยู่ข้างล่างครับ ผมไม่ได้เอามาหมุนเลย
ปิดการใช้งาน
กูปวดหัวเพลงกันเว้ย
跳哪跳哪？
สักครู่นะครับผม ลองชมก่อนนะครับ อันนี้เอาตัวแข็งเลยเนี่ย
我没急啊。
那你就选一个点吧。
ไอคนไอคนจีนคนไหนพูดวะพี่
ปิดเสียงกัน
pubg Steam นะครับในงบ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย นะครับ frame rate ก็ต้องอดทนได้นะครับ ว่าชอบหรือเปล่า สไตล์นี้นะครับผมเล่นได้นะ
ถือว่าเล่นได้นะ
这个点会不会有人跟咱们抢呢？
ฮะ
预测一下。
อะไร
这个点有人抢了，没法玩了。
ว้าว
我预测会有人抢。
โอ้ยมีคนด้วย
看见那个人了不？
你看咱们左后吗？
右边看到没有？
看到没有？
两个。
咱们左左手边。
อันนี้เป็น pubg Steam นะครับ มันค่อนข้างกินสเปคสูงนะ
右手边也有一个，
ก็พอเล่นได้นะผมว่า
两个，右边两个，
他们应该是一队的。
不是，右边有三个。
哦，右边那个离咱们远一点还好，左手边就在咱们旁边野区坐的。
อะไรของเขาวะเนี่ย
他走了，下车了。
เฮ้ย พี่อยู่ทีมใครวะเนี่ย
那三个咱们
เวียดนามหรืออะไรไม่รู้น่ะ
下面下面
พวกเวียดนามมา
下面下面都可以，因为暂时还没人过来。